มีผักหลายชนิดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีสารอาหารที่ช่วยชะลอความแก่ของร่างกายได้ นี่เป็นตัวอย่างของพืชผักที่ช่วยชะลอความแก่ ผักใบเขียวเช่นผักโขมผักคะน้าและผักกาดหอม มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ผักตระกูลกะหล่ำบรอกโคลี มีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยในการขับถ่าย ช่วยรักษาผิวให้อ่อนเยาว์ พริกหยวกมีวิตามินซีสูง เป็นสาระสำคัญที่ช่วยผลิตคอลลาเจน และช่วยให้ผิวกระชับ อ่อนเยาว์ มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด และช่วยปรับปรุงสภาพผิว แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูง ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอ มีความสำคัญต่อสุขภาพผิว และช่วยชะลอความแก่ได้ มันเทศอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยส่งเสริมสุขภาพผิว โปรดจำไว้ว่าการรับประทานอาหารที่มีสมดุล เช่นผลไม้ผักโปรตีนไร้ไขมันและไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ควบคู่ไปกับการดื่มน้ำที่เพียงพอ เป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพโดยรวม ที่จะช่วยชะลอความแก่ของร่างกายได้อย่างมีคุณภาพ